ครับผม ตอนนี้เดือนมีนาคมนะครับ เดี๋ยวบ่อนี้ผมจะใส่ปลานิลนะครับ บ่อนี้จะใส่ปลาไน เดี๋ยวเราดูนะครับว่ามันจะรอดไหม แต่ว่าเห็นปลามันขึ้นเมื่อกี้ <laughs> น่าจะเป็นปลาอะไรนะ ปลาที่มันกินลูกปลาหรือเปล่า มันจะรอดไหมเนี่ย ไอ้ปลานิลเนี่ยจะแบ่งไปบ่อโน้นสักหน่อยดีกว่า กลัวมันจะไม่รอด ขึ้นหลายรอบแล้วปลา ถ้ามันกินปลาเราหมดเนี่ยก็หมดสิทธิ์เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะลองดูนะครับ สวนครูโยนะ ปล่อยปลา ซื้อ นี่ปลานิลแดงนะครับ นี่ปลาไน เดี๋ยวบ่อปลาไน เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันจะรอดหรือไม่รอด ใส่บ่อ ดู แต่บ่อเนี่ยดูปลาขึ้นหลายครั้งแล้ว มันจะเป็นปลาหรือเปล่า มันจะกินปลาเราไหม ลองดูต่อไปต่อนะครับ วันนี้เดือนมีนานะครับ เหลืออีก 4 เดือน มาดูปลากันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ นะ จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ปลานิลกับปลาไน เดือนมีนา 2566 นะครับ บ่อครูโย สวนครูโย